เติมเติมแล้ว
นี่ผมเออผมมาเออบางเลนครับผมเยี่ยวไม่ออกผมมาจากบ้านผมเอไม่ออกเอจะตรวจเยี่ยวผมอย่างเดียวเลย ผมเยี่ยวไม่ออกผมก็อยู่ทีมของป๋าเกรียงไกร
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ผมก็ไม่ได้ว่าก็ผมเยี่ยวไม่ออกแล้วจะบังคับผมเยี่ยวออกได้ไงเพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่
ผมบอกพี่นั่งรถไปกับผมน้องผมรอน้องผมเลิกเรียนเดี๋ยวผมพาเข้าไปที่บ้านผม
เออ มันไม่ใช่คนขับด้วย
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยผมไปรับน้องผมที่หน้าตลาดแล้วเดี๋ยวพี่ นั่งรถไปกับผมไปรับน้องที่ตลาดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปที่บ้านจะไปตรวจอะไรเข้าไปตรวจที่บ้านเลยก็ได้
มันมัน เออ
ผมผมไม่มีปัญหาผมไม่เข้าตรวจ ผมไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายอะไรงั้นเขาไม่ปวดก็คือไม่ปวด
ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เลย
มันก็นั่นแหละเรื่องพี่บอกว่าทำไมเยี่ยวไม่ออกอันนี้
ยังไม่ได้ผมไม่ได้โมโหไม่ได้อะไรใส่
มันโหลูกสาวก็จะเรียนไปรับเรียนแล้วหกโมงนะ
น้องผมรอไงผมถึงบอกพี่พี่เขาไปที่บ้านผมดีกว่า
เออ
ทำไมอ่ะ
เอาดูครับดูดูผมมา
ก็จะจะเวลาเขาปวดเยี่ยวก็อ่ะเดี๋ยวรอเลย
เออ
ง่ายดีผมเอางั้นดีกว่า
เราก็ไปรับก่อนก็ได้
ไม่ไปรับ ผมไม่ใช่นะผมไม่ใช่คนขับด้วย
ข่าวว่าพี่ไม่ใช่
อ่าผมไม่ใช่คนขับปหนึ่งปสองผมก็ยังไม่ได้นั่นเลย ห้องห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่มีจุดห้องน้ำเอ ไอ ในห้องน้ำก็ไม่มีครับ ห้องน้ำที่ตรวจก็ไม่มี เอาก็ผมเยี่ยวไม่ออกอ่ะ ครับ
เป็นไรอ่ะแล้วเป็นยังไงเยอะเยอะเยอะไม่ออกครับ
เอาผมเยี่ยวออกมาแล้วผมไปบ้านผู้ใหญ่มา
อ่า
เออแล้วจะตรวจผมผมบอกว่าผมไม่ตรวจ
แล้วบ้านบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่ไอ ซอยบ้านปลาสวยงามนี่ผมค้าขาย
ใช่ไอ้ถ้าทำงานอะไรอยู่ขายขายปลาอะไรอยู่ขายปลาอะไร
ผมค้าขาย ไม่ปลาหรอกพุ่มพวง
ขายพวกพวง
ถั่วต้มมันต้มผมวิ่งเข้าเข้าโรงพักทุกวันนั่นแหละตอนเช้ามีมีก่อสร้างอยู่นั่น
อ่า
กลับกล้องงานแล้ว
อ่ะเชิญมาหาผู้กองหน่อยดิเชิญเลยเชิญเลย
อ่ะ
อ่ะ
หาผู้กองคุยกันดิ
นาเวีย
เอา เชิญ ครับ
เดี๋ยวผู้กองเชิญไปโรงพักก่อนนะ
ครับผมไม่ไป
ทำไม
เอ้าผมไม่ได้ใช้เป็นคนขับ
ไม่เป็นคนขับก็ไม่เป็นไร
ผมไม่ไปไม่ไม่ผมไม่ไป
เข้าใจไหม ทำไมไม่ไปก็ผมจะพาไปตรวจที่ห้องน้ำที่โรงพักก็ได้
โอ้ยโรงพักไม่ผมก็ไม่ไป
ทำไมไม่ไปล่ะ
ไม่ไปเพราะผมเยี่ยวไม่ออกเข้าใจไหม
ทำไมเยี่ยไม่ออกอ่ะ
ก็มันมันไม่ปวดผมเยี่ยวเพิ่งเอาเยี่ยวมา
ผมไปบ้านผู้ใหญ่กันนะไปขอทุนเรียนให้หลานไง
แล้วไปไหนมาล่ะ
ก็ผมจะไปรับลูก
เออทำไมต้องสั่นไม่ต้องสั่นใจเย็น
โอ้โหผมสั่นอยู่แล้วแหละ
น่ไม่ต้องสั่นหรอกใจเย็นนะ
ตันครับเขากินเหล้าเพิ่งเลิกเหล้าได้นานได้หลายวันแล้ว
เออ นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
เอาพี่แก๊กพี่แก๊กดูด้วยนะพี่แก๊ก
เออไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวผู้กองก็เชิญไปที่โรงพักแป๊บนึง
เออผมไม่รับเชิญ
ไม่รับเชิญเลย
เออ ไม่มีเหตุอะไรที่ผมต้องไปผมไม่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตรวจอยู่นะ
อ้าวเจ้าหน้าที่ว่าผมผิดอะไรผมไม่ได้ผิดเนี่ย
ถ้าเราแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
โอ้ยผมไม่
นะ
ผมบริสุทธิ์ใจแต่ผมเยี่ยวไม่ออกเข้าใจไหม
ไปเยี่ยวแล้วครับเยี่ยวไม่ออกเมื่อกี้ก็ไม่ได้หนี
เป็น
ทำไม
ไม่อะไรเขา
จะครึ่งชั่วโมงแล้วลูก
เยี่ยวไม่ออกเขาเพิ่งเยี่ยวมานะผม
จริงเหรอ
ครับ
จริง
ผมก็เต็มใจให้ตรวจกันนะผม
เนี่ย
โอ้โห
ไม่มีอะไรไม่หลบไม่หนีถ้าผมจะหนีปืดเดียวผมก็หนี
ผม
ไอเราไอเราไม่มีปัญหาหรอกปืนเดียวคุณหนีไม่ได้หรอกเชื่อกลางวันนะนอกจากกลาง
ได้
อืม
ถ้าไม่พูดถึงถ้าผมมีอะไรผิดนะ
คืน เอ อ
เอา
ผมผมผมหนีแล้ว
ท่านี้ท่านี้ไม่รอดหรอกผมบอกให้
ครับ พูดถึงผมไม่ได้ทำอะไรผิดไง
ผมเป็นกลางวัน ถ้ากลางคืน
อืม
ผมก็เลยไม่หนี
น่ะ
ใช่
ถ้ากลางคืนน่ะเนี่ยเออ
ก็อย่างนี้ไงหมายถึงว่า อันนี้สมมุตินะ
ครับ
สมมุติเราเสพมาอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราบอกเราบอกตำรวจว่าเราเยี่ยวไม่ออกนี่ก็ไม่ต้องตรวจใช่ไหม
เออ
ก็ใช่ไงก็ผมไม่ใช่คนขับไง
เออเออ
ใช่ไหมพี่แจ็ค
ไอเราไม่ใช่คน
ว่าลูกสาวดิ
ไอเราไม่ใช่คนขับก็เสร็จดีได้เขาตรวจได้หมด
เอาถ้าผมไอ้ไอ้เยี่ยวไม่ออกแล้วพี่ขอโทษผมไหม พี่ขอโทษผมไหมบ้าผมขอโทษ
อ่าผมขอโทษอ่ะผมขอโทษเลยผมยอมรับขอโทษเอาแต่เยี่ยมเรา
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเวียไปเบื้องนี้
ถ้าเยี่ยมเราผมขอโทษ
กูจะหูขึ้นกันนะวะ
อ่า เออ
กูเงี้ยวออกนะ กูกูอยากเงี้ยว
ต้องพูดเราเราผมก็พูดได้นะ
เอาเดี๋ยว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 ผมผมไม่อยากตรวจนะครับ อะไรเลย เฮ้ยพี่เห็นงั้นมีเห็นได้ตรวจไหม
มีได้มีที่เยี่ยวไหมผู้กองเยี่ยวเลยแต่คุณจะเยี่ยวตรงนี้หรือเปล่าเยี่ยวไหม
เยี่ยวตรงนี้แหละ
ฮะ อ่าเดี๋ยวผู้กองให้ให้เยี่ยวเลยนะเยี่ยวเลยก็จบมา ผู้กองผู้กองพาเยี่ยวโรงพักก็ไม่ไป
ไม่ไปผมไม่ใช่คนผมผมอยู่กับป๋าเกียงไกรอยู่แล้ว
โอ้ไม่เป็นไรบานกันใจอ่ะไม่เป็นไร
กล้องกล้อง ไอ้แค่แค่กล้อง
นะ ฮะ
ไอ้กล้องอันใหม่อันใหม่
ตัวนี้อันใหม่เหรอ
เขตไหนฮะเขตไหน
เยี่ยวเลยแค่นั้นเองก็จบ
ส่วนตัวครับ
มันเยี่ยวไม่ออกเข้าใจไหมผมอยากเยี่ยวผมเสียเวลาผมนี่
แล้ว เออ แล้วนี่จะเยี่ยวออกเหรอนั่นนะ
ไม่รู้ยังว่า
เอาทางไปเยี่ยวโรงพัก
แค่นี้
ผมไม่ไป ผมเยี่ยวนี้เลยผมจะไปรับลูก
นะ เอ้าอย่างนี้ยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผม
เมื่อกี้ด่าด่าแล้วเหรอ
อ่าในเวียงเงียวเพิ่นคันเงียวบ่ออกก็ให้เพิ่นขอโทษ
เอ้ย
เออ
ไปอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าเยี่ยวมาได้ขอโทษผมขอโทษให้เอ้า
อ่ะ
มันเป็นยังไงเนี่ย
เยี่ยวบ่ออก
อยู่บางเลนเนาะ
ครับบ้านผมอยู่ตรงนี้ผมบอกพี่นั่งไปผมได้ไม่เสียเวลาผมก็บอก
เออก็เหี่ยวแค่นั้นเหี่ยวแค่นั้นนะเหี่ยวจะเป็นหยังไหม
ไปไหนไม่รู้
ไปเข้าไปที่บ้านเลยได้ไม่เสียเวลา
ไปบ้านทำไมเราจะไปบ้านทำไมเรา
ไม่ผมรีบไงผมจะไปรับน้องผม
แล้วแล้วถ้าเขาเชิญไปโรงพักเราจะไป
อืม ผู้กองเชิญไปโรงพักเขาก็ไม่ไป
เออ
ไม่ไปครับผมมีธุระผม
ไม่ใช่ผมไม่ผิดอะไรนี่
เห็นไหมอ่ะแล้วทำไมเราถึงเชิญตำรวจไปบ้าน
เอาอันนี้ผมกรณีผมรีบไงผมมีหน้าที่ผมต้องไป
อืม
อ่ะเราไปได้เลย
มันเป็นงานของพี่พี่ก็สามารถไปตรวจสอบที่บ้านผมได้
เอาอันนี้หลาน
เอาละบ่
ยังยังมามันเยี่ยวไม่ออกยังมา
อืม เงียบไม่ออก
เอาโอเคได้ได้ได้แล้วแต่เรา
ครับ
เอาแฟนเฉพาะคนเราเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยเออ เอาคนอื่นไม่ต้องไปยุ่ง
ไล่สุดไปเนี่ย
ได้แล้วครับ
เฮ้ยเอาเพื่อนเราเนี่ยหันไปทางเพื่อนเราเดียวไม่ต้อง
โอ้ยไม่เป็นไรพี่โทรศัพท์ในมือผม
อืม
ไม่ต้องไปแพ้
ผมจับได้หมดอ่า
ไม่ไม่อยากให้จับคนอื่นครับนะเอาเอาดีๆเอาดีๆให้ความร่วมมือดีๆครับผมไม่อยากให้แทนคนอื่นขี้เกียจเป็นมีปัญหา
แทนแทนแทนคุณเนี่ย
ไม่พี่ทำงานถูกพี่ก็ได้ผลงานพี่กลัวอะไรพี่
ผมไม่กลัวครับผมผมบอกว่าไม่ให้คุณแทนคนอื่นหมายถึงคุณก็แทนพวกคุณนะครับจะตรวจ
ผมไม่แพนคนอื่นผมแพนเจ้าหน้าที่เวลาทำงาน
เอาเอาเอาก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่า
ได้ครับอ่ะ ได้นะพี่นะอ่ะ
มันติดคนอื่นเห็นไหมอ่า
เด็กก็ให้เขาฟ้อง
ไม่ติดดิพี่
เอาได้
ดูดิอ่ะ
นะได้ไม่มีปัญหาครับ
เนี่ย
ติดให้เขาฟ้องนะ
อ่า
เดี๋ยวทำโอนไปหน่อย ชื่ออะไร
อย่างเลย
เงียวบอกบ่ต้องเงียวนะเวียง
นะ
บ่ต้องเงียว
เออเอาจะจับก็จับเลย
เอา เออไอ้สดอยู่นี่
เยี่ยวไม่ออกครับ เยี่ยวไม่ออก
เดี๋ยวผู้กองเชิญไปโรงพัก
ผมไม่ไปครับไม่ใช่ธุระของผมผมไม่รับเชิญ มันเยี่ยวไม่ออกอ่ะ ไม่รอ อ้าวเนี่ยผมจะกลับบ้านนะเนี่ยลูกสาวผม นะ
เอาอยู่ที่ผมได้ดี
ฮะเอาถือไปดิไล่ดิ
เออ
บ่แม่นธุระเลย เงียวบ่ ไล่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 
ครับ เอาก็ไปเห็นมันอยู่ของเขาเลย
ไอ้เหี้ย
เอาไหนเวียงเดี๋ยว
อ้าวครับนี่ผมจะไปได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ไปเวทออกไป ไปเลย
เอารถนี้อย่างนี้
นบนี้ยัง คนไปรับลูก มันเงียวบ่เฮ็ดจังได เสียเวลาก็เสียเวลา บ่ต้องเร็วๆดอก เอาให้ใส่ไล่สดได้เลย เอ้
นี่เราเปิดอยู่นะครับ
อืม
เอาไอ้สักหน่อย
ใส่
ข้างหลังเลย
สั่งเบิ่งไล่สน ไอ้เหี้ยคนบ่ปวดเหี่ยวกันโอ้โห คันคือกูปวดเหี่ยวกูจะบ่บ้าดอกอันนี้มันผู้ลูกกับเลิกเรียน
เสียเวลาที่หายเลย ไอ้เหี้ยคันจะหนีเฮา หนีได้เฮาบ่มีหยังผิดเฮาจะหนีทำไมเฮาให้ความร่วมมือเด้อไอ้เฮาบ่เงียวบ่ออกอย่ามาบังคับก็ตายแล้วชิบหาย กล่าวว่าดีน้ำแล้วก็แล้วบอกให้ไปบ้านน้ำมันเสียเวลาเฮานั่งรถไปเฮาเป็นแป๊บเดียวก็ไม่เอาพี่อุ้มก็ถ่าบัดนี้โรงเรียนจะเลิก
อืม กูปวดเงี้ยกูว่าปวดเนี่ยว่าอีหลีคันว่าปวดกูก็ต้องออกสิ
ได้แล้วก็บอกให้มันหน้าที่ของมันก็ให้มันไปนะมันก็บ่ไป มันอยู่เห็ดแม่มันอย่างไปน้ำเฮาแป๊บเดียวก็บอกว่าแป๊บเดียวเข้าไปบ้านเลยไม่มีปัญหา ก็บอก
ไอ้เหี้ย นี่มีแต่สิชวนรถไปโรงพัก กูแย่งหยัง